แต่เพื่ออืม
คราวนี้บุคคลที่
อยู่ในวงการหมอ
ใช่
อืม
ท่านออกมาเตือนโดยตลอดนะฮะก็ได้ติดตามบทบาทติดตามข้อเสนอแนะนะครับของของอาจารย์หมอมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือคุณหมอธีระวรธนารัตน์นะฮะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจริงๆเมื่อวานเนี้ยถ้าใครได้อ่านข้อความที่อาจารย์มาโพสต์เตือนนะคะ
ครับ
จะบอกเลยนะคะเป็นการเตือนดังๆนะคะว่าหลายคนอาจจะมองข้ามแล้วสิ่งที่อาจารย์โพสต์เขียนเนี่ยเออมันใช่พออ่านปุ๊บแล้วเออมันโดนใจคนเขารู้สึกคิดแบบนี้ถึงทำให้เขาเรียกว่าพูดตรงๆการ์ดตกไงเพราะไม่คาดคิดไม่คิดว่ามันอันตรายเป็นแล้วไม่ตายมันโดนใจจริงๆเพราะฉะนั้นไหนไหนแล้วนะคะเราไปคุยกับคุณหมอธีระนะคะมาพูดเตือนหรือพูดกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะคะไปกันที่คุณหมอธีระนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
อืม ใช่ อืม ครับ ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์และคุณประจักษ์ครับ
ครับ ครับคุณหมอครับสิ่งที่น่าวิตกหรือว่าน่ากังวลที่สุดณขณะนี้ในมุมของบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมอซึ่งก็มีการโพสต์เตือนมาโดยตลอดคืออะไรครับ
ค่ะ
ตอนนี้นี่สถานการณ์การระบาดเนี่ยของทั่วโลกมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับมัน
ครับ
รุนแรงขึ้น
ไม่ได้ดีขึ้นเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับตรงนี้ก็เป็นตัวอันตรายเนื่องจากว่าประเทศไทยมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับไข่แดงเนื่องจากถูกล้อมรอบด้วยประเทศที่เขามีการติดเชื้ออยู่จำนวนมากนะครับอันนั้นคือประการแรกประการที่สองเนี่ยช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็รู้อยู่ว่ามันมีความเสี่ยงในประเทศเนี่ยเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหากเราจำได้คือเคสที่ลักลอบเข้าเมืองมานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ได้มีแค่เคสสองเคสแต่มาเป็นสิบแล้วก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
โอ้ใช่ ค่ะ
ตรงนี้ก็แม้หน่วยงานรัฐเขาพยายามจะป้องกันเต็มที่นะครับแต่ว่าชายแดนเนี่ยมันมีพรมแดนธรรมชาติที่ยาวมากเราไม่มีกำลังพอที่จะไปเฝ้าได้ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ประชาชนก็ต้องรู้ถึงความเสี่ยงว่าเออลักลอบเข้าเมืองมาเขามีโอกาสเอาเชื้อมาแพร่ได้เพราะฉะนั้นสถานการณ์ไม่ได้เป็นสถานการณ์ปกตินะครับแต่เป็นสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงตรงนี้ก็คือเป็นประการที่สอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องที่สามเนี่ยที่เราเห็นในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือโอ้โหมันมีหลายอีเวนต์เหลือเกิน
อืม ค่ะ
ที่เราจัดงานรื่นเริงสังสรรค์หรือว่ามีเรื่องของคอนเสิร์ตแสดงดนตรีเสร็จแล้วกลายเป็นการแสดงดนตรีแบบที่เราเห็นแบบเดิมๆนะครับก็คือมีคนเฮฮาปาร์ตี้กันเยอะจำไปกันจำนวนมากเบียด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เสียดเยียดหยัดแล้วก็
อืม
ไม่ค่อยได้ระวังตัวใช่ไหมครับมีหลายคนที่ไม่ได้ใส่หน้ากาก นะครับแล้วก็มันก็จะมีโอกาสที่เกิดวันใดวันหนึ่งแจ็คพอตเกิดคนมีเชื้อขึ้นมาอยู่ในกลุ่มที่ไปเที่ยวเหล่านั้นเนี่ยหรือไปฟังเพลงเนี่ยก็จะมีโอกาสแพร่กันในคนหมู่มากได้ตรงนั้นก็ทำให้เราเห็นว่าเออสถานการณ์เนี่ยมันดูน่าเป็นห่วงมากสำหรับประเทศไทยเรากำลังลุ้นว่าเอ๊ะเราจะมีปีใหม่ที่เป็นปีใหม่ที่
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขปลอดภัยฉลองกันได้ตามสมควรหรือว่าเราจะเป็นปีใหม่อีกแบบหนึ่งที่จะกลายเป็นปีใหม่ที่เงียบเหงาเหงา
อืม ค่ะ
อืม
หงอยหรือว่ามีความมีความวิตกกังวลตรงนั้นขึ้นอยู่กับมือของพวกเราทุกคนนะครับ
ค่ะคือจังหวะตอนนี้ใช่ไหมถ้าเราคุมอยู่เอาอยู่เราก็จะได้ฉลองปีใหม่แต่ถ้าเราปล่อยปะกาดตกแบบนี้เราก็อาจจะฉลองปีใหม่แบบเงียบเหงาหรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับ
ใช่ครับตรงนี้ก็คือทุกฝ่ายก็ลุ้นอยู่ผมคิดว่าผมไม่ใช่ฝ่ายหมออย่างเดียวฝ่ายหมอเองเราก็เราก็พยายามจะรักษาสมดุลอยากจะให้คนสามารถใช้ชีวิตในช่วงคลายล็อกได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็สามารถทำมาหากินได้แต่ว่าการจะใช้ชีวิตแบบนี้ต้องระลึกไว้เสมอว่ามันไม่ใช่ชีวิตปกติเหมือนก่อนการระบาดนะครับตอนนี้
อืม
ชีวิตมันปกติขึ้นกว่าเดิมแต่ว่ามันไม่ได้เป็นปกติแบบที่เราคุ้นชินใช่ครับ
ยังไม่เหมือนเดิม ค่ะ
ตรงนั้นก็ต้องให้ให้เราระมัดระวังตัวไว้เสมอเพราะว่าไอ้โรคนี้มันเป็นโรคที่ถือว่าเป็นโรคระบาดที่รุนแรงที่สุดในรอบร้อยสองปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ คุณหมอบอกเมื่อสักครู่ว่าโรคเนี่ยมันรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะตัวโรคหรือรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะคนการ์ดตกคะ
ทั้งสองอย่างเลยครับอย่างถ้าเกิดเราตามข่าวเราก็จะพบว่าตัวเชื้อเองเนี่ยมันก็กลายพันธุ์คือไวรัสเนี่ยมันก็เวลามันติดเชื้อไปก็มีการกลายพันธุ์
อ๋อทั้งสองอย่าง ค่ะ
สายพันธุ์ล่าสุดที่มันกลายพันธุ์เนี่ยมันก็จะเป็นที่ระบาดไปทั่วโลกเนี่ยมันสายพันธุ์ G นะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันแพร่ไวกว่าเดิมเนี่ยหลายเท่านะครับตรงนั้นก็ทำให้เวลาเวลาเราเห็นเนี่ยการระบาดมันเลยณปัจจุบันเนี่ยมันเร็วกว่าสมัยตอนช่วงเมษาเนี่ยประมาณสักแปดเท่าได้
ค่ะ
ครับ
แปดเท่า
นี่คือตัวเชื้อแต่อันตัวที่สองเนี่ยที่เจอกันทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยก็คือว่าคนเราเนี่ยไม่มีอาวุธสู้ใช่ไหมครับวัคซีนก็เพิ่งได้และยังไม่ได้แจกจ่ายไปเพราะนั้นก็เหลือแค่การป้องกันเชิงพฤติกรรมเรารณรงค์เรื่องให้อยู่กันห่างๆใส่หน้ากากเสมอล้างมือบ่อยๆแต่ว่าพอทำไปนานๆเข้าเนี่ยคนก็คงมีความรู้สึกเบื่อหรือเหนื่อยมันก็ทำให้การ์ดที่เคยเข้มแข็งเนี่ยก็ตกลงนะครับตรงนั้นก็ทำให้เราก็จะเห็นว่าทั่วโลกพอคนเริ่มเหนื่อยแล้วไม่แล้วไม่ตระหนักถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความจำเป็นที่จะต้องป้องกันเนี่ยมันก็ทำให้มีโอกาสแพร่ได้มากขึ้นครับ
ครับคุณหมอเตือนเรื่องการ์ดตกมาตลอดนะฮะแล้วก็ในช่วงหลังๆก็มีการพูดถึงเรื่องการ์ดตกกันเยอะมีการหยิบยกกรณีที่ท่าขี้เหล็กนะครับข้ามฝั่งมาที่แม่สายก็ดีหรือแม้แต่คอนเสิร์ตที่บิ๊กเมาน์เทนก็ดีเนี่ยถามคุณหมอตรงๆนะครับเราไม่ได้ไปจับผิดใครนะฮะแต่ว่าการการ์ดตกเนี่ยเป็นเพราะประชาชนการ์ดตกหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐการ์ดตกหรือเป็นเพราะทั้งคู่ครับคุณหมอฮะ
อืม
ถ้าผมตีตามเนื้อผ้านะครับเราไม่ได้ไปว่าใครแต่ว่าตีความตีตามเนื้อผ้าว่าเหตุการณ์ที่มันสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันก็คงมีทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
มีจริงๆก่อนหน้าตอนช่วงท่าขี้เหล็กด้วยซ้ำหลายเดือนก่อนเราก็จะเห็นว่าเออบางทีมันก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่อาจจะ เรียกอะไรฮะไม่สามารถคุมเข้มได้ตลอดหรือว่าอาจจะทำให้มีการลักลั่นในเชิงของมาตรฐานการปฏิบัติบ้างมันก็ทำให้มีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับตรงนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่ๆหลายๆเหตุการณ์ก็จะเกิดจากทั้งตัวของประชาชนเองซึ่งประชาชนเนี่ยก็จะมีทั้งคนทั่วไปใช่ไหมฮะรวมทั้งคนที่เป็นธุรกิจห้างร้านต่างๆเราก็จะพบบอกว่าเออในสมัยก่อนเนี่ยตอนช่วงที่เราตื่นตัวกันเยอะๆเนี่ยมีความตระหนักถึงการป้องกันก็เข้มแข็งมากแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันย่อหย่อนลงไปเยอะนะก็ด้วยเหตุผลอย่างที่บอกมา
ครับ
แต่ตอนนี้ที่ผมจะเรียนตรงๆก็คือว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติมีความเสี่ยงต่อการระบาดซ้ำนะครับ
ค่ะ
ครับ
และถ้าระบาดซ้ำเนี่ยประเทศที่ผมติดตามมาเจ็ดสิบห้าประเทศทั่วโลกที่ระบาดซ้ำเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันจะรุนแรงกว่าเดิม
ครับ
ยอดติดเชื้อรายวันที่สูงสุดเนี่ยมันจะสูงกว่าเดิมประมาณห้าเท่า
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้เวลาคุมนานกว่าเดิมเนี่ยสองเท่า
คุมนานกว่าเดิมอืม
นั่นแปลว่าถ้าเกิดไทยใช่ฮะถ้าเกิดประเทศไทยเรามีการระบาดซ้ำเนี่ยเราอาจจะมียอดสูงสุดไปอาจจะถึงประมาณเก้าร้อยกว่าเคสต่อวัน
ค่ะ
รวมทั้ง
อืม
ต้องใช้เวลาคุมเนี่ยนานไปถึงประมาณแปดสิบแปดวันก็คือสามเดือนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราต้องทำอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดซ้ำนะครับแล้วก็หน้าที่มันก็อยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับธุรกิจห้างร้านคนจัดงานคอนเสิร์ตงานแสดงอะไรเนี่ยแน่นอนทุกคนทำมาหากินผมคิดว่าเราก็เข้าใจกันแต่ว่าการทำมาหากินเนี่ยต้องทำมาหากินโดยเน้นความปลอดภัยเป็นหลักเพราะหากสมมุติเรารีบโกยเงินในแค่วันสองวันเนี่ยเราอาจจะแจ็คพอตว่าวันพรุ่งนี้เกิดมีการระบาดหรือการติดเชื้อขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
ธุรกิจเราก็ต้องปิดและปิดยาวซึ่งตรงนั้นผมคิดว่าไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นแล้วก็มันจะเจ็บตัวจนกระทั่งเราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาไหวเหมือนระลอกแรกนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอเท่าที่ดูแล้วประเมินสถานการณ์ของบ้านเราณขณะนี้เนี่ย เราก็คุมดูแลดีในระดับหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสจะไปสัญญาณแบบนั้นไหมคะ ไปถึงจุดๆนั้นไหมคะ มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าดูสัญญาณตอนนี้ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดการระบาดซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้ในช่วงนี้เนื่องจากว่ามันจะเป็นช่วงที่ยังไม่ปลอดภัยนะครับ
อ๋อค่ะ
จากเหตุการณ์ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือท่าขี้เหล็ก
ค่ะ
ที่มาแล้วมามาเป็นล็อตแล้วก็กระจายไปหลายจังหวัด
ค่ะ
แม้ว่าทางหน่วยงานรัฐก็พยายามจะไปตามคนที่มีโอกาสสัมผัสเนี่ยอย่างเต็มที่นะครับแต่ต้องเรียนตรงๆว่าในความเป็นจริงเวลาเราถูกถามว่าสามวันห้าวันเจ็ดวันที่ผ่านมาเราไปเจอใครมาบ้างไปที่ไหนมาบ้างเราจะจำไม่ได้หมดหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะอาจจะยังเก็บไม่หมดก็เป็นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราถึงเตือนให้เฝ้าระวังสองอาทิตย์นะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อถ้าพ้นสองอาทิตย์ไปแล้วมันเซฟคือหลังจากประมาณสักยี่สิบวันยี่สิบเอ็ดธันวาเป็นต้นไปแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสปลอดภัยและเราจะเฉลิมฉลองปีใหม่กันได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ
อืม
อ๋อมันจะพ้นขีดใช่ไหมยี่สิบเอ็ดนี่ถือจะพ้นขีดเพราะเทียบกับเคสท่าขี้เหล็กกับระยะเวลาห้วงหนึ่งถูกไหมคะ
นะครับ ฮะใช่ครับแต่ว่าที่จะเรียนคุณอมรรัตน์กับคุณประจักษ์ก็คือว่าพอเกิดเหตุการณ์เรื่องคอนเสิร์ตขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
นะครับเราไม่รู้จริงๆว่าในคอนเสิร์ตที่คนไปเป็นหลายหมื่นคนเนี่ย จะมีคนที่ มีเชื้อโดยไม่รู้ตัวเนี่ยบ้างหรือเปล่า
ครับ
แล้วแพร่ไปบ้างไหมเพราะนั้นหากนับไปมันก็ต้องนับไปอีกประมาณสองอาทิตย์ซึ่งผมคิดว่า
อืม
อ๋อค่ะ
น่าจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็เคร่งครัดกันในทุกๆคนเนี่ยนะครับไปถึงประมาณช่วงคริสต์มาสครับ
ครับ
ค่ะ
ตรงนั้นก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็น่าจะถ้าพ้นตรงนั้นไปแล้วไม่มี
ครับ
การระบาดเยอะอืม
เหตุการณ์ อะไรเกิดใช่ครับตรงนั้นก็ช่วยกันลุ้นแต่ว่าก็ช่วยกันเคร่งครัดในเชิงการป้องกันด้วยนะครับ
ครับ ครับครับคุณหมอครับขออีกสักคำถามสั้นๆนะครับคุณหมอฮะคือภาครัฐเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแพร่ระบาดนะฮะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้ได้ยินจากข่าวก็คือว่ามีการติดเชื้อภายในประเทศ จากกรณีของท่าขี้เหล็กเนี่ยถ้าเป็นเชียงใหม่เชียงรายนี่ก็สองคนนะฮะที่ติดภายในประเทศไม่ใช่อยู่ในเสกควอรันทีนและถ้ารวมกับกรณีของบุคลากรทางการแพทย์ที่กรุงเทพเนี่ย
อืม
สี่ห้าคนเนี่ยนะฮะ
หก
มันส่งสัญญาณอะไรครับคุณหมอฮะ
ส่งสัญญาณถ้าผมบอกในเชิงวิชาการแพทย์เลยเนี่ยก็ส่งสัญญาณบอกว่าเออตรงเนี้ยมันเป็นมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดได้โดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นในกทมหรือว่าในบางจังหวัดที่มีเคสรายงานตรงนั้น
ครับ
สิ่งที่ผมมักจะแนะนำคนใกล้ชิดรวมทั้งตัวเองเสมอเนี่ยก็คือว่าผมจะถามใจตัวเองว่าเออถ้าผมช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลที่จะต้องเดินทางจะไปเที่ยวหรือไปอะไรกันเยอะเนี่ย
ครับ
ให้ถามดูถามใจตัวเองดูว่าเฮ้ยเราพร้อมจะรับความเสี่ยงไหม นะครับ
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราต้องไปในพื้นที่เสี่ยงมันจำเป็นจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติไม่จำเป็นเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนจนเลยระยะเวลาปลอดภัยที่เมื่อกี้บอกไปนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจำเป็นต้องไปจริงๆก็ไปโดยที่ป้องกันตัวอย่างเต็มที่
ค่ะ
มีสตินะครับและพอหลังจากกลับจากพื้นที่เสี่ยงนั้นแล้วก็คอยสังเกตอาการตัวเองดูด้วยสักสองอาทิตย์ว่าเราไม่สบายไหมถ้าไม่สบายก็รีบไปตรวจนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะคุณหมอคะงั้นถามตรงๆนิดนึงหลายคนก็สงสัยสมมติว่าเราไปอยู่ใกล้คนเขามีเชื้อโควิดเนี่ยเขาบอกต่อให้เราสวมหน้ากากอนามัยเราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดเชื้อได้จริงไหมคะ
มีโอกาสครับแต่ว่าการใส่
กี่เปอร์เซ็นต์คะอืม
โอ้ถ้ามันก็ขึ้นอยู่กับการใส่หน้ากากแล้วก็ชนิดของหน้ากากนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่หน้ากากเช่นหน้ากากผ้าอย่างน้อยสามชั้นหรือว่าหน้ากากอนามัยที่เป็นหน้ากากของ
อ๋อ ค่ะ
เอ่อสีฟ้าฟ้าเขียวๆนะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเอ่อมันก็จะทำให้สามารถลดโอกาสหรือลดความเสี่ยงไปได้เยอะมีคนคำนวณโดยคร่าวๆก็คือว่าถ้าใส่หน้ากากเนี่ยน่าจะป้องกันได้อย่างน้อยประมาณ
ค่ะ
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อแปดสิบสอง
แต่ถ้าเกิดสมมติใช่ครับถ้าเกิด
หน้ากากผ้าธรรมดาเหรอคะหน้ากากผ้าธรรมดา
หน้ากากผ้าเนี่ยแหละครับใช่ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดรักษาระยะห่างประมาณสักหนึ่งเมตรขึ้นไปเนี่ยก็จะป้องกันได้ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าทำสองอย่างเลยเนี่ยโอกาสเสี่ยงก็น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ไม่ต้องกลัวแต่ว่าขอให้ป้องกันตัวเองให้ดีนะครับตรงนั้นโอกาสรับเชื้อก็จะน้อยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดท้ายอยากจะให้คุณหมอฝากนิดนึงเพราะเราเชื่อว่างานปีใหม่บ้านเราก็ไม่ได้เลิกแล้วที่สำคัญเนี่ยเราก็เห็นใจผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะช่วงนี้มันเป็นช่วงทำเงินจริงๆจะให้งดจัดไปก็โหคงคงจะลำบากอะวิกฤตเศรษฐกิจมันก็หนักพอสมควร
อืม ครับ
จะมีคำแนะนำอะไรอย่างไรที่เราจะได้ฉลองปีใหม่แบบไม่เงียบเหงาอยากฟังจากคุณหมอเชิญค่ะอืม
ครับก็ผมคิดว่าช่วงธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่เราน่าจะเฮฮาปาร์ตี้กันรื่นเริงกันนะครับเฉลิมฉลองกัน งานรื่นเริงทั้งหลายที่เราจัดเนี่ยนะครับอยากจะให้เป็นงานรื่นเริงที่เป็นมันไม่สามารถที่จะเป็นแบบปกติเหมือนในอดีตได้เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มันมีการระบาดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนจัดงานเน้นย้ำว่าขอให้เน้นเรื่องความปลอดภัยทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนที่มาร่วมงาน นะครับอย่างที่รัฐเขาบอกก็คือว่าเวลาตอนช่วงที่จะจัดงานขึ้นมาพยายามจะหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มันต้องแออัดเป็นเวลานานๆนะครับถ้าจะแออัดก็เป็นระยะเวลาสั้นๆเวลาตอนช่วงคนจะเข้างานควรจะมีขั้นตอนการคัดกรองให้ดีวัดไข้นะฮะแล้วก็ให้เขาลงไทยชนะหรือว่าอย่างน้อยต้องบันทึกรายละเอียดของคนเข้างานมาว่าเข้าออกเนี่ยเมื่อไหร่นะครับและติดต่อเขาอย่างไรนะครับนอกจากนี้ตัวของคนเข้างานเองรวมทั้งคนจัดงานเองสิ่งสำคัญคือหน้ากาก
ค่ะ อืม
หน้ากากนี่เป็นหัวใจสำคัญมากๆ
ค่ะ
ถ้าไม่มีหน้ากากแล้วโอกาสติดเชื้อมีสูงมากๆนะครับเพราะนั้นขอให้ใส่หน้ากากเสมอยกเว้นตอนช่วงถ้าเวลากินก็มันก็ต้องถอดแต่ว่าถอดแล้วก็ให้กินโดยที่ใช้ระยะเวลาสั้นๆหากเป็นไปได้นะครับและถ้าเกิด
ค่ะ อืม
ครับ
กินเสร็จก็ใส่หน้ากากกลับมาตรงนั้นถ้าเราสามารถทำ new normal คือความ
ระยะห่าง
ปกติแบบใหม่ของการรื่นเริงขึ้นมาได้เนี่ยเราก็จะรื่นเริงอย่างปลอดภัยครับ
อืม ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณนะคะคุณหมอคะ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอืมคุณหมอ
สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์
ครับ
มหาวิทยาลัยดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ
อืม
ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจในการดูแลตัวเองรักษาระยะห่างมันถึงจะป้องกันโควิดได้นะคะ
ครับ อืมที่จริงงานในใน indoor นะฮะหรืองานในพื้นที่ปิดเนี่ยอันนี้จะน่าน่ากลัวมากน่าเป็นห่วงมากนะครับ
ค่ะ